ที่รางวัลแรกกันเลยนะคะสำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ประเภท Popular Vote ในสาขา LGBTQ+ ยอดนิยม
โอ้โห
มา โอ้โห อ่ะ FC จ๋า
นี่ขนาดยังไม่ได้ทราบนะว่าใครเป็นผู้เข้าชิงบ้างยังกรี๊ดขนาดนี้งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสาขานี้ใครจะเป็นผู้เข้าชิงกันบ้างไปชมค่ะ
รางวัล LGBTQ+ ยอดนิยม มีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง ดังนี้
กรรมเป็นตัวรับกรรม
ก๊อตจิทัชกร
ถ้าเกิดว่าเพื่อนไปมีเรื่องใครคอยออกหน้าก็คือดิฉันค่ะคอยออกหน้า สมมติว่าถ้าเพื่อนเนี่ยคิดสิ่งประดิษฐ์อะไรใหม่ ๆ ได้ ก็คือเป็นฉันค่ะคอยทดลอง แต่ว่าจริงๆก็คือตัวซวย
เขื่อนภัทรดนัย
โลกนี้จะสดใส แค่อยากให้เข้าใจเธอคือทุกอย่างของฉัน Oh baby baby ไปไหนเธอก็ไปแค่เรากลับ
ชาลอตออสติน
แบบนี้แปลว่า เราก็มีเด็กในสังกัดเพิ่มแล้วอะดิ เฟย์เขาก็ดูมีงานเยอะด้วย
ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
ฉันว่า น่าจะคุยได้นะ
ซาร่าสยพร
ลงไปเล่นเองก็เจ็บเองทุกทีเตือนกี่ครั้งก็ยังไม่ฟังสุดท้ายใจพัง
ป๊ายปายโอริโอ
ฝนก็ตกแบบนี้แหละ วันนั้นเขาก็พูดกับฉันแบบที่เธอพูดมาเลย
รักสุละ
จะเป็นคนที่แบบเกรงใจ คือไม่ได้หยิ่งนะ แต่เป็นคนเกรงใจ คือบางทีแบบ เวลาเราเข้าไปทักเงี้ย คนชอบคิดว่าแบบจีบหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบเออนิ่งๆก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อิงฟ้าวราหะ
ขอเรียนเชิญนะคะคุณพาร์เตอร์พรพิพัฒน์พัฒนะเสธานนท์นะคะและคุณอลิสการชยากันชนะกุลเป็นผู้เชิญรางวัลและผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะ
เรียนเชิญค่ะ และขอเรียนเชิญนะคะดร.กฤษดาโสภาผู้อำนวยการส่วนงานตลาดและสารสนเทศกลุ่มอัมพลฟู้ดเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ค่ะ จ๋า อะไรนะจ๊ะ โอ้ เราก็ตื่นเต้นนะพี่เฟิร์นนะ
อ้าว
ยังไง
ตอนนี้ต้องเงียบก่อนนะถ้าไม่เงียบประกาศไม่ได้นะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
ฉันจะประกาศแล้วนะ โอเค และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ประเภท Popular Vote สาขา LGBTQ+ ยอดนิยม ได้แก่ ป๊ายปายโอริโอฉัตรนภาเหลืองค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ โอ้ สุดยอดจริงๆมา FC มา มีเล่นกล้องด้วย เชิญเลยค่ะคุณป๊ายปาย
แฟนคลับอยู่ทุกชั้นเลยใช่ไหมคะ ชั้นบนชั้นล่างชั้นกลาง
โอ้โห ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะดร.กฤษดาโสภาด้วยนะคะแล้วขอเชิญคุณป๊ายปายนะคะได้กล่าวแสดงความรู้สึกสักเล็กน้อยเลยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ปายปายโลสิงห์เรคคอร์ดในเครือสิงห์มิวสิกครับ วันนี้ ตื่นเต้นมาก เป็นรางวัลเดียวของบ้านสิงห์ ที่ได้มาเยือนที่อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับ LGBTQ+ ยอดนิยม ขอบคุณคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 19 ตั้งแต่เล็กจนโต ไปอยู่กับคำถามเสมอ ว่าสิ่งที่ไปเป็น มันดีที่สุดแล้วหรือยัง มันดีหรือยังไป แต่วันนี้ไปได้คำตอบแล้วว่า เราเลือกเกิดไม่ได้ครับ แต่เราเลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราชอบได้ การเป็นตัวเองโดยที่ไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อน การเป็นตัวเองโดยที่เราก็คือมนุษย์คนหนึ่ง มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข วันนี้ ขอบคุณทุกคน รางวัลนั้นทรงเกียรติแห่งนี้ รางวัลชิ้นนี้ปายมอบให้กับครอบครัวบ้านสิงห์และแฟนคลับปายปายโลทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณป๊ายปายโอริโอด้วยนะคะ